วิตามินซีสังเคราะห์กินไม่ถูกวิธีอาจจะเป็นพิษได้ ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมประเภทวิตามินซีนะคะ ในปัจจุบันก็จะมี สอง ประเภทก็คือแบบวิตามินซีสังเคราะห์หรือกรด ascorbic acid กับวิตามินซีจากธรรมชาติค่ะ วิตามินซีที่ดีควรมีส่วนผสมจากวิตามินซีจากธรรมชาติ เช่น acerola cherry เพราะวิตามินซีจากธรรมชาติจะมีสารไบโอฟลาโวนอยด์ซึ่งเป็นสารพฤกษเคมีที่พบในผักผลไม้จากธรรมชาติเท่านั้น สารเหล่านี้จะช่วยเพิ่มการดูดซึมวิตามินซี ช่วยป้องกันไม่ให้วิตามินซีเสื่อมสลายได้ง่าย และช่วยให้วิตามินซีอยู่ในร่างกายได้นานขึ้น นอกจากนี้วิตามินซีเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ที่เมื่อมันต้านอนุมูลอิสระแล้วมันก็จะเปลี่ยนเป็นอนุมูลอิสระซะเองนะคะได้รับวิตามินซีสังเคราะห์แบบเดี่ยวๆในปริมาณที่สูง การได้รับไฟโตนิวเทรียนต์เช่นไบโอฟลาโวนอยด์จะเข้าไปช่วยรีไซเคิลวิตามินซี และช่วยลดฤทธิ์การเป็นอนุมูลอิสระของวิตามินซีได้ค่ะ